คณิตศาสตร์ ป.5 เศษส่วน ตอนที่ 1 ข้อ 4 ข้อ 1 ถึง 18 ตอนที่ 1 ข้อ 4 จงเปรียบเทียบเศษส่วนแต่ละข้อต่อไปนี้ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อ 5 เศษ 11 ส่วน 15 เศษ 11 ส่วน 12 สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวเศษ มีค่าเท่ากัน มีเศษเป็น 11 กับ 11 เหมือนกัน คราวนี้ให้นักเรียนมาดูตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนเป็น 15 กับ 12 นะคะ การเปรียบเทียบนักเรียนสังเกต ถ้าเศษเท่ากันนะคะ ตัวส่วนมาก ตัวส่วนเป็น 15 ทำให้มีค่าน้อยกว่าตัวส่วนที่น้อยกว่านะคะ ถ้าเป็นจำนวน 15 จะมากกว่า 12 แต่พอเป็นตัวส่วน ส่วนมาก ส่วนที่มีค่ามาก จะทำให้มีค่าน้อย จะทำให้เศษส่วนนั้นมีค่าน้อยกว่านะคะ ยกตัวอย่าง เช่นอะไร เช่นนักเรียนมีขนมอยู่ 1 ชิ้น ถ้านักเรียนแบ่ง 15 คน ก็จะได้ขนาดของชิ้นนั้นเล็กกว่าที่นักเรียนจะแบ่งขนมชิ้นเดียวกันให้กับคน 12 คน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวส่วนมาก ตัวส่วนที่มีค่ามากเนี่ยนะคะจำนวนมากเนี่ย จะทำให้ค่าของเศษส่วนนั้นมีค่าน้อยกว่า ตัวส่วนที่มีค่าน้อยกว่าค่ะ ดังนั้นก็จะได้ว่าเศษ 11 ส่วน 15 น้อยกว่าเศษ 11 ส่วน 12 ข้อ 5 เศษ 11 ส่วน 15 น้อยกว่าเศษ 11 ส่วน 12